ผมมีปรับแก้ในส่วนของหน้ารับงานนะครับ ตรงนี้ จากเดิมเนี่ยเปิดหน้าแรกมามันจะเป็นในรูปของปฏิทิน แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นในรูปของตาราง ซึ่งน่าจะดูง่ายกว่านะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะไปยังหน้าปฏิทินได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถสลับไปสลับมาได้ตารางกับปฏิทิน คราวนี้ถ้าเป็นตารางเนี่ยเวลาที่เราเพิ่ม ผมมีปุ่มเพิ่มตรงนี้นะครับ ปฏิทินก็จะมีปุ่มเพิ่มตรงนี้เหมือนกัน ถ้าเพิ่มมาเนี่ยโอเค ตรงนี้ตอนรับงานผมไม่บังคับให้ป้อนละก็คือสามารถปล่อยวันที่ตรงนี้ผ่านไปได้นะครับ แล้วก็โอเค สมมติลองใส่ ลูกค้ารายนี้นะครับ เพิ่มรายการ แล้วก็สมมติผู้รับผิดชอบก็จะเป็นเป็น ซับหนึ่งตัวแทนติดตั้งหนึ่งนะครับ แต่แล้วก็กดจัดเก็บ ถ้าเกิดกลับมาที่ตารางเนี่ยจะเห็นว่าวันที่นัดก็คือ ไม่มีก็คือยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็หน้านี้ก็จะโชว์ได้ว่า งานนี้ ใครเป็นผู้รับผิดชอบในการติดตั้ง เพราะว่าเดี๋ยวตอนหน้าจอที่เป็นการจ่ายงานตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ผมมี แก้ว่าคือสามารถให้คนที่ รับผิดชอบเนี่ยเห็นเฉพาะข้อมูลของตัวเองนะครับ อย่างคนนี้ผมล็อกอินด้วย demo นะครับ demo นี่ผมกำหนดไว้ ที่แฟ้มพนักงานว่า demo นะครับก็คือเป็นผู้จัดการคำว่าผู้จัดการของผมหมายความว่าก็จะเห็นงานทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นตัวแทน ซับหนึ่ง ตรงนี้จะบอกว่าเป็นผู้จัดการระบบหรือเปล่าครับถ้าไม่ใช่แปลว่า ในหน้าของการจ่ายงานเนี่ย เขาจะเห็นเฉพาะงานของตัวเอง นะครับโอเคเดี๋ยวผมลองเพิ่มงานอีกหนึ่งงานนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมให้ผู้รับผิดชอบเป็น เป็น demo ก็คือเจ้าของกิจการนะครับ เพิ่มรายการ จัดเก็บ โอเคตอนนี้ตารางงานเนี่ยผม มีงานสองงานนะครับแล้วก็ผู้รับผิดชอบต่างกันก็คือ งานงานที่หนึ่ง เลขที่ยี่สิบหกตัวแทนติดตั้งเป็นผู้รับผิดชอบ งานยี่สิบเจ็ดเจ้าของกิจการเป็นผู้รับผิดชอบ แต่ตอนนี้เนี่ยผมล็อกอินด้วย demo ซึ่ง กำหนดไว้ว่าเป็นผู้จัดการก็เลยเห็นงานของทั้งสองคนนี้ แต่ถ้าเกิดผมล็อกอินด้วยตัวแทนติดตั้งหนึ่งเนี่ย ซึ่งถูกกำหนดว่าเป็นไม่ใช่เป็นผู้จัดการระบบเนี่ยเขาจะเห็นเฉพาะงานของตัวเองนะครับผมลองดูนะครับ ซับหนึ่ง password โอเค พอดีตอน ตอนผมสร้าง User ผมยังไม่ได้กำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงให้เขาเดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนก่อนนะครับ พนักงานนะครับตรงนี้ผม sub หนึ่ง ผม add เมนูให้ก่อนสิทธิ์การใช้เมนู สมมติว่าคนนี้เขาสามารถที่จะ จ่ายงาน ทำหน้าที่จ่ายงานนะครับ แล้วก็อาจจะบันทึกทำงานแล้วก็จบงาน สมมติให้สาม สามเมนูนะครับ เพิ่มสิทธิ์ไป แล้วก็ลองเข้าด้วย sub หนึ่ง พอเข้ามาปุ๊บจ่ายงาน เขาจะเห็นเฉพาะงานของตัวเองเท่านั้น เขาจะไม่เห็นงานของคนอื่นนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเพื่อ อคนรับผิดชอบคือตัวเขานะครับ แล้วก็ จ่ายงานไปนะครับ คราวนี้ในส่วนของ หน้าที่เป็นตารางตรงนี้นะครับ ผมจะมี status เป็นรูปให้เห็น คราวนี้ status ตรงนี้คืออะไร ลองดูตรงปฏิทินที่ผมเขียนไว้ว่าถ้าเป็น เป็นรูปคนก็คือจ่ายงาน ถ้าเป็นรูป ตัวนี้ก็จะเป็นปฏิบัติงาน ถ้าถูกก็คือสำเร็จ ผิดก็คือสำเร็จ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ที่หน้านี้สามารถคลิกเพื่อพิมพ์ตัว ใบสรุปงานได้นะครับ ที่มันเป็นรูปภาพขึ้นมา แต่เผอิญว่างานนี้เขายังไม่ได้ใส่รูปมาก็เลยไม่โชว์ เดี๋ยวเราลองเข้าไป บันทึกการทำงานแล้วก็ใส่รูปแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนะครับ